ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กับผมก็จะพามาดูเส้นทางจากถนนกิ่งแก้วนะครับถนนกิ่งแก้ว มุ่งหน้าไปทางนิคมบางปูครับดูกันยาวๆครับเพื่อนๆเส้นทางสาย สบายๆครับเรื่อยๆครับ ก็เป็นบางวันรถบรรทุกอาจจะเยอะหน่อยเป็นบางวันนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เขตนี้เป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมครับ นิคมอุตสาหกรรม โรงงานหรือว่าบริษัทต่างๆครับ เยอะครับเพื่อนๆถ้ามาจากทางสุวรรณภูมิก็จะ วิ่งตรง หรือว่ามาจากทาง ลาดกระบังร่มเกล้า นะครับหรือสุวรรณภูมิ ก็เข้ามาที่ถนนกิ่งแก้วครับเพื่อนๆถนนกิ่งแก้วก็ตบซ้ายยิงยาวๆมาครับ ถนนกิ่งแก้วข้างบนนั้นก็เป็นสะพานบุรพาวิถีขาออกไปทางชลบุรีจังหวัด ชลบุรีนะครับเพื่อนๆถ้าข้างใน ขวามือก็จะเป็นไปทางกรุงเทพพระมหานครขาเข้าครับ หรือจะไปทางบางนา ไปทางปู่เจ้าสมิงพรายพระประแดง สุขสวัสดิ์ ช้างสามเสียนนั่นแหละครับ ยาวๆครับเพื่อนๆ หรือเรามาจากทางบางนานะครับเพื่อนๆทางบางนาห้าแยกบางนาสี่ห้าแยกบางนานะครับ ก็วิ่งยาวๆ มาถึงเส้นทางบอกว่ากลับรถบางพีครับ กลับรถไปทางบางพี เพื่อนๆก็ตบซ้ายตรงที่ ออกไปทางลาดกระบังเขาจะมี ป้ายบอกครับมีป้ายบอกทางออกไปทางบางพีนะครับเพื่อนๆ ครับ ตอนนี้ก็จะไปกลับรถตรงหน้าศูนย์อีซูซุครับ กลับรถหน้าศูนย์อีซูซุ ครับเพื่อนๆแล้วก็ ข้ามสะพานมาฝั่ง กิ่งแก้วฝั่งที่จะไปทาง สมุทรปราการหรือว่าทางเทพารักษ์ ครับ บางปลา บางบ่อครับไปได้ครับนิคมบางปูครับเพื่อนๆตอนนี้ผมพามาข้ามมาจากถนนกิ่งแก้วครับข้ามมาแล้ว ครับข้ามมาแล้วก็จะเป็น ไปทางเทพารักษ์ครับเพื่อนๆ จะไปข้ามอีกแยกหนึ่งครับ วันนี้รถเยอะครับรถเยอะถนนกิ่งแก้วนี้รถเยอะนะครับ เพราะว่ามุ่งหน้าไปลงทางเทพารักษ์หรือว่าไปลงทาง นิคมบางปูครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะไป ทำธุระทาง นิคมบางปูครับเพื่อนๆผมจะพาเขาไปดูว่า ทางนิคมบางปูทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างถนนหนทาง ความวุ่นวายรถเยอะไหม สภาพเป็นยังไงบ้าง กับผมก็ไม่ได้มาทางนี้เป็น เกือบปีแล้วล่ะครับ เกือบปีแล้ว ครับ ถนนก็ทำเรื่อยๆแหละครับขยับขยายก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ารถราก็เยอะขึ้นทุกวัน ครับ เยอะขึ้นทุกวัน ครับ ก็ได้แต่ซ่อมแซม นิดๆหน่อยๆครับเพื่อนๆดูกันยาวๆครับเพื่อนๆ ไปครับอีก2 กิโลเมตรออกบางบ่อสำโรงนะครับเพื่อนๆออกบางบ่อสำโรง บางบ่อก็ตบซ้ายครับเพื่อนๆบางบ่อก็ตบซ้าย ทางขวาก็ลงไปทางสำโรงนะครับสำโรงเหนือครับเพื่อนๆลงไปทางสำโรงเหนือ จังหวัดสมุทรปราการไปทางสำโรงแล้วก็ หรือจะยาวๆไปทางปู่เจ้าสมิงพรายสะพานภูมิพล1หรือ2ข้ามไปทางสะพานพระราม3ลงไปทางสาทรนะครับหรือจะไปทางคลองเตยครับเพื่อนๆลงไปทางคลองเตย ตลาดคลองเตยหรือว่าศูนย์สิริกิติ์โน่นครับได้ครับ เพื่อนๆไปมาง่ายสะดวกครับ แต่รถลาก็อาจจะติดบ้างเพราะว่ารถเยอะ ก็ต้องทำใจครับขับรถในกรุงเทพพระมหานคร ก็ต้องทำใจเพราะว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรม เป็นเมืองท่องเที่ยว ก็ คึกคักครับ แต่ปีนี้ก็เศรษฐกิจก็ตามนี่แหละครับ ก็พออยู่กันได้ก็สู้ๆครับเพื่อนๆ สู้ๆรถลาก็เยอะครับ ต้องค่อยไปค่อยมาเพราะว่าถนนหนทางก็ ย่ำแย่อยู่ครับเพื่อนๆตอนนี้กับผมก็จะไปทาง เข้าไปนิคมบางปูครับเพื่อนๆ ไปนิคมบางปู ครับ เจอที่กลับรถครับเพื่อนๆตรงที่กลับรถ ก็ต้องค่อยๆเบาๆถ้อยทีถ้อยอาศัยกันละเพื่อนๆตอนนี้ผมตบขวานะครับเตรียมข้ามสะพาน ข้ามแยกที่จะไปทางบางบ่อบางปลา ออกไปทางนู้นล่ะครับ โรงพยาบาลบางนา2ครับออกไปทางบางเสาธงได้ครับเพื่อน ออกไปทางบางเสาธงนะครับหรือไปสุขุมวิทสายเก่า ยาวๆไปทาง ชลบุรีสุขุมวิทสายเก่าออกไปทางเมืองโบราณนะครับ ออกไปทางเมืองโบราณ นะครับได้ คลองด่านบางปูครับเพื่อนๆขวามือก็ตัดออกไปทางสำโรงได้ครับเพื่อนๆ ขวามือ นะครับตอนนี้ผมข้ามสะพานครับ เผื่อว่าจะมุ่งหน้าไปทาง นิคมบางปูครับเพื่อนๆนิคมบางปู กว้างใหญ่ หลายๆบริษัทครับหลายๆบริษัท ครับ ก็อาจจะเป็นซอย เล็กซอยน้อยซอยย่อยซอยใหญ่ ก็ พอท่านไปทางโน้นแล้วก็เลือกเอาว่าเรา จะไปซอยไหนครับ ซอยที่เท่าไหร่ เลขที่เท่าไหร่ ครับ ก็อาจจะ ไม่ยุ่งยากครับไปมาง่ายทุกวันนี้ก็ทาง Google Map ก็ไปมาง่ายครับเพื่อนๆตอนนี้ผมข้ามมาแล้วครับ เผื่อมุ่งหน้าไปทางนิคมอุตสาหกรรมบางปูครับเพื่อนๆวิ่งยาวๆครับเพื่อนๆนี่ก็ทำมาประมาณสัก 4-5 ปีได้แล้วครับถนน ปรับปรุงใหม่ครับเพื่อนๆถนนเส้นนี้ปรับปรุงใหม่ นะครับ อาจจะมีขรุขระบ้างบางช่วงบางที่ครับเพราะว่ารถลาเยอะครับเพื่อนๆรถลาวิ่งเยอะ ออกมาจากทางอุตสาหกรรมนิคมบางปูตัดมาทางบางนาครับเพื่อนๆ ตัดมาทางบางนา ถนนเส้นนี้ก็วิ่งยาวๆออก บางปูได้นะครับออกบางปูไปนู่นนะครับ ทางเมืองโบราณ ถ้าวิ่งยาวๆสุดไปเลยออกชลบุรีได้ครับ ชลบุรีสายเก่า เลียบโน่นแหละครับเลียบทะเลโน่นแหละครับ เลียบทะเลเลยครับเพื่อนๆ ถ้าพี่น้องคนไหนที่มาทางนี้ครับเพื่อนๆถ้าไม่ ชินทางก็ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ร้อน ก็หาที่พักแวะ ทานข้าวกินขนมหรือว่าเครื่องดื่ม สองฝากฝั่งนี้ก็ เยอะครับเพื่อนๆ ปั๊มน้ำมันให้จอดแวะก็สะดวกสบายหลายที่ครับเพื่อนๆ ห้างร้านอาหารก็เยอะสองข้างทาง ศูนย์ซ่อมรถก็เยอะครับ ที่จะให้บริการ ซ่อมรถซ่อมลาก็เยอะ ผมก็จะวิ่งยาวๆไปทางนิคมบางปูนะครับเพื่อนๆนี่ก็เลียบคลองนะครับ เลียบคลองไปเรื่อยๆคลองเป็นคลองส่งน้ำครับเพื่อนๆเป็นคลองส่งน้ำ ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ครับ ถ้าวิ่งยาวๆมาก็ไปกลับรถข้างหน้านู้นก็อีกไกลอยู่ครับ 4-5 กิโลครับ หมุนกลับรถไปทางนิคมบางปูหรือว่าแพร่กษานะครับเขาเรียกว่า แพร่กษา ถ้าวิ่งยาวๆถนนทางแพร่กษาก็จะเจอบ้านเอื้ออาทร บ้านเอื้ออาทรแพร่กษาครับยิงยาวๆลงไปนู่นก็จะไปเจอ บิ๊กซีครับเพื่อนๆบิ๊กซี ครับบิ๊กซี ตบซ้ายตบขวาอยู่แถวนั้นแหละครับก็จะเป็นแถวปากน้ำ เขตปากน้ำ ตลาดเก่าแก่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการครับแถวปากน้ำก็จะมี3ล้อปั่น3ล้อเครื่อง3ล้อปั่นเนี่ย3ล้อถีบเนี่ยครับเพื่อนๆก็ยังพอมีให้เห็นนะครับ ครับแถวตลาดปากน้ำครับเพื่อนๆที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการ ครับ ที่ปากน้ำก็จะมีรถเมล์วิ่งครับรถเมล์สีเขียวๆครับ รถเมล์วิ่ง รถเมล์สีเขียวๆวิ่งจากปากน้ำไปจนถึงออกไป รู้สึกว่าออกไปทางโน้นนะครับ ทางสายต้นเซาโน่นนะครับ ออกไปทางบาง แถวบางปะกงนั่นแหละครับเพื่อนๆ ไปยาวไปจนถึงบางปะกง ไปได้ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็จะวิ่งยาวๆนะครับเพื่อนๆวิ่งยาวๆเพื่อ ไปหาที่กลับรถเข้าไปที่ นิคมบางปูครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรียบคลองส่งน้ำ อันนี้ไม่ใช่คลองส่งน้ำใหญ่นะครับ คลองย่อยครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆก็ใกล้ ที่กลับรถ ใกล้ที่กลับรถแล้วนะครับ เผื่อว่าผมก็เองก็จะเข้าไปทางนิคมบางปูครับเพื่อนๆนิคมบางปูนะครับเพื่อนๆก็วิ่งกันยาวๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆถนนก็ พอได้ครับไม่ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่ารถลาเยอะครับเพื่อนๆถ้ามุ่งหน้าตรงไปนู้นก็จะออกโน่นแหละครับเมืองโบราณ หรือว่าบางปูนะครับ บางปู ออก ทาง จังหวัดชลบุรี ครับเป็นสุขุมวิทสายเก่า ครับ ไปเลียบ ชายทะเลนะครับไปเลียบชายทะเล ครับ ติดทะเลเลยครับเพื่อนๆ ทางนู้นไปทางเมืองโบราณ นะครับไปทางเมืองโบราณ นะครับ วันนี้รถเยอะครับ วันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ ครับไม่ร้อนเท่าไหร่ อากาศก็สบายๆเรื่อยๆครับเพื่อนๆรถราก็ไม่ถือว่าเยอะครับ ก็ถือว่าเรื่อยๆครับ ธรรมดากรุงเทพก็รถเยอะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10:30 ครับ 10:30 ที่มองเห็นสะพานกลับรถทางนู้นก็นั่นแหละครับ อาจจะกลับรถไปทางนิคมบางปู เพื่อไปทางแพร่กษานะครับเพื่อนๆมาดูกันต่อครับ ครับ ตอนนี้ก็ผมก็กำลังจะเตรียมกลับรถแล้วครับ เตรียมกลับรถ วัยรุ่นทั้งหลายครับวัยรุ่น เพื่อนๆวัยรุ่นที่ชอบแต่งรถ ไม่ว่ายกสูงโหลดเตี้ยท่อซิ่ง แต่งล้อ เก็บทรงนะครับเพื่อนๆรีแมท เยอะมากครับเยอะมากร้านแต่งรถแถวๆถนนเส้นนี้นะครับตลอดสายครับเพื่อนๆจากกิ่งแก้ววิ่งตรงยาวมาเนี่ย ที่จะมาทางนิคมบางปูเนี่ยครับ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรผมก็ จำไม่ค่อยได้ครับเพื่อนๆโทษทีนะครับ แต่ผมก็เคยมาบ่อยแต่ก็จำไม่ค่อยได้ นานๆมาครับเพื่อนๆนานๆมาทางนี้ นะครับ ก็จะมาผ่านนี่แหละครับ ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับขับรถตรงนี้ขับยาวๆก็ยาวมาเลยครับเพื่อนๆสองฝากฝั่งร้านแต่งรถแต่งลา เยอะมากครับเยอะมาก ตลอดทางครับสองฝากฝั่งตลอดทาง ถ้าเพื่อนๆชอบแต่งรถก็ แนะนำทางนี้เลยครับ หาไม่ยากครับเพราะว่ามีเยอะหลายร้าน ถ้าจะแต่งรถ ส่วนมากวัยรุ่นเรามาแต่งรถ จัดทรง โหลดยกอะไรก็ว่ากันไปครับ เปลี่ยนล้อมงล้อแม็กครับเพื่อนๆ ก็จะมากันทางนี้เยอะครับเพื่อนๆวิ่งยาวๆมาก็จะเจอหน้าวัดนะครับ มาเจอปั๊มบางจากครับเพื่อนๆ มาเจอบ้านเดอะ เวทแพร่กษาครับแล้วก็เจอปั๊มบางจากก็เตรียมเลยครับ มาเจอปั๊มบางจากแล้วก็เจอ วัดน้อยสุวรรณารามครับ เจอวัดน้อยสุวรรณารามซ้ายมือครับเพื่อนๆแล้วก็เตรียมเลี้ยวเลยครับ เตรียมเลี้ยว เข้าถนนแพร่กษานะครับเพื่อนๆเห็นป้ายไหมครับ ถ้าตรงไปก็ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หรือว่าไปบางพลีนะครับเพื่อนๆวิ่งลงไปถนนแพร่กษา เพราะว่าจะขับผมก็จะลงไปทางนิคมบางปูครับเพื่อนๆนิคมบางปู เลี้ยวแล้วครับ นี่เป็นเขตจังหวัดสมุทรปราการ สมุทรปราการนี่ก็ กว้างนะครับเพื่อนๆ กว้างมากครับ ถนนนี้ก็ 4-5 ปีแล้วครับตกแต่งอยู่ ตกแต่งเรื่อยๆครับหรือว่าอยู่ใกล้ทะเล นะครับ จังหวัดสมุทรปราการนี่เป็นเมืองเก่าแก่เป็นเมืองหน้าด่าน นะครับเพื่อนๆถนนหนทางก็อาจจะชำรุดทรุดโทรมซ่อมอยู่เรื่อยๆครับเพื่อนๆ เพราะว่า ดินไม่ค่อยแน่นครับ ดินไม่ค่อยแน่นดินหลวมครับ บ้านเราเรียกดินหลวม ดินโป่งข้างล่าง เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเล นะครับเพื่อนๆนี่เมื่อก่อนนี้ก็40 กว่าปีก็ประมาณ โน่นนะครับก็จะเป็นป่า เป็นสวนอยู่ครับเพื่อนๆ แถวนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นที่ต่ำ ครับเป็นที่ต่ำ นี่มาถม หมู่บ้านขึ้นมาก็มาถมเยอะครับถมเยอะตกแต่ง อัดดินขึ้นมาเยอะเยอะมากครับเพื่อนๆ ก็ ไปได้หลายทางครับ ไปหลายทาง หรือว่าขวามือก็กลับรถ ยาวมีทางลัดออกไปทางเทพารักษ์ได้ครับ เทพารักษ์ไปทาง วิทยาลัยราชมงคล อะไรอีสาน ตะวันออกหรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้ ครับ ไปอีกนิดหนึ่งก็ใกล้ถึงแล้วครับทางเข้านิคมบางปู ครับถ้ายาวไปก็จะไปเจอโน่นแหละครับ ชนเติมก็บิ๊กซีครับ ปากน้ำ หรือว่าขึ้นทางด่วน กลับยาวๆไปโน่นนะครับ ทางบางปะอินได้ รถลาเยอะเส้นนี้วันนี้รถไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ เป็นบางวัน ส่วนมากจะรถวิ่งเข้าไปนิคม นะครับ รถวิ่งเข้าไปทางนิคม ครับ แต่ก็ถือว่าถนนดีครับ กรมทางหลวงก็ดูแลถนนหนทาง เป็นอย่างดี ปรับปรุงเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ไปมาสะดวกสบายถ้าไปมา กลัวหลงทางก็ จอดก่อนครับแวะตั้งหลักให้ดีก่อน นะครับ ไปเรื่อยๆก็ใกล้แล้วครับ ถึงแล้วครับเพื่อนๆ แยกนี้นะครับจะเป็นไฟแดงแต่ไม่มีไฟนะครับ เลี้ยวซ้ายครับเพื่อนๆเป็นแยกไฟแดงรู้สึกว่าจะเป็นแยกไฟแดงแรกครับ เลี้ยวซ้ายเลยครับ เลี้ยวซ้ายเลยไม่มีป้ายบอกนะครับมันเป็นทางลัดเข้าด้านหลังนะครับเพื่อนๆ ไม่มีป้ายบอกเข้ามาปั๊บขวามือก็จะเจอร้านทองครับเพื่อนๆ ครับ ดูครับเพื่อนๆผมก็นานแล้วไม่ได้มาครับเพื่อนๆเป็นบางวันคึกคักมากเขตนี้ก็ เข้าเขตนิคมอุตสาหกรรมบางปูครับเพื่อนๆ เป็นดับเพลิงครับดับเพลิงนะครับ ซ้ายมือ ก็ตรงไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ตรงไปก็จะเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปูเป็นตลาดนะครับ แถวนี้เป็นตลาด ค้าขายของกินเสื้อผ้า ร้านมอเตอร์ไซค์ครับเพื่อนๆ สะดวกสบายครับเพื่อนๆ เมืองไทยวันนี้ ครับ ก็ต่างคนต่างทำมาหากินต่อสู้ดิ้นรนครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะข้ามคลองครับข้ามคลองก็จะเป็นด่านเริ่มเข้าแล้วครับ นิคมบางปูครับเพื่อนๆ นิคมบางปู เข้าเขตนิคมบางปู นะครับก็ มาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบเร่ง ครับ ถึงนิคมบางปูแล้วนะครับเพื่อนๆ ท่านจะไป ซอกซอยไหนเขตไหนตรงไหนก็เลือกเอาก็จะเป็นซอยย่อย ซอย 14B ซอยโน่นซอยนี่เลือกเอาครับเพื่อนๆ เขาก็จะมีบอก สองฝากฝั่งว่าท่านจะไปตรงไหน นะครับ ว่าท่านจะไปตรงไหนทางไหนก็ เลือกเอาครับเพื่อนๆ ซอยเล็กซอยน้อยซอยย่อยซอยอะไรนี่เยอะมากครับเพื่อนๆคลิปนี้กับผมก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆถึงนิคมบางปูแล้วก็ ขอได้รับความสุขความเจริญทุกๆท่านที่เข้ามารับชมหนุ่มอำนาจพาเที่ยวนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามหนุ่มอำนาจด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพื่อนๆเราทุกๆคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ